ปาล์มมันลงราคาอะไรต่ออะไร
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ทำยังไงวะ เขาว่าโคกหนองนามีมา ผมก็เลยขอโคกหนองนากับเขา
อืม
พอพอขุดโคกหนองนาอะไรเสร็จเรียบร้อยนะ ปาล์มขึ้นราคา เพื่อนเขาว่าไอ้หามึงโง่หรือปัญญาวะหา มึงมาล้มปาล์มวันนี้ อีกสักวันนี้ปาล์มลงราคานะ ของเรานี่จะมีราคาขึ้นทันทีผมว่างั้น
สวนปาล์มนั้นของลุงวีไหม
ครับ
อืม ก็คือจริงๆอ่ะปาล์มก็ยังมีโคกหนองนาก็มี
เออมีนี่หนุนปาล์มไปนู่นละมีครับ
อืม
ผมมีที่ไปทางเนี้ยอีก สิบกว่าไร่
ค่ะ
ครับ
ทำโคกหนองนาสามไร่เนาะ
ทำไร่
สามไร่ค่ะ ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นไรเพราะว่าเราแบ่งเราไม่ได้ทำทั้งหมดเนาะ
ครับครับ
ค่ะ ใช่
ครับ นู่นนู่นนู่นอันนี้แตกยอดแล้วอันนู้น เขียวเสวยนี่เงาะ
หนูจะตามงานโคกหนองนาห้าปีหนูจะได้กินทุกอย่างใช่ไหม
ได้ได้ อันนี้อันนี้กล้วยหอมในหัว กล้วยหอม
ได้สักหวียัง
นู่นนู่นกล้วยหอมนู่นกล้วยไข่ อันเป็นขนุนมะม่วงอันนี้ถั่วเรียน นะมะพร้าวน้ำหอม ซื้อมาเองครับ พวกตะไคร้พวกอะไรผมก็โอนมาใส่ของผม
อืม
ผมขอทำของน้องก็ยังมีอยู่เลยนู่นนู่นนะ ตะไคร้ผมขุดเอามาโอนมาใส่ของผมนี่
แล้วตะไคร้ขายที่ไหนคะ
ตะไคร้นี่ก็ไปส่งตามตลาดครับร้อยร้อยละห้าสิบบาท
ร้อยละห้าสิบบาทร้อยต้นห้าสิบบาท
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วเราไปส่งเองใช่ไหม เขาไม่มารับ
ไปส่งเองบางทีเขาก็มารับมั่งครับ
ค่ะ อืม
แล้วนอคานี้เราก็แทง
ขอ อือฮึ
แทงเอาไปส่งที่ตลาด
อืม
แบบว่าไปขายท้ายรถปะนั้นเนี่ย ไปขายท้ายรถแล้วว่า
อืม
ไปจอดที่ว่าเอาแผงลง ข้างๆตลาดเขาเนี่ย
อืมอืม
ใช่เพราะว่าเขาเห็นโอ้ผักสวยไว้เขาก็ออกมา
อ่าฮะ
เออ
อืม
เออนี่ลุงไปปลูกไว้ที่ไหนนี่ใช่ปลูกไว้ที่สวนนั่นแหละว่างั้น
อ่าฮะ
เออพอเห็นผักสวยๆเขาก็ออกมา
อ่า
แต่ว่าผักผมมันไม่ได้ฉีดยา
อ่า
นู่นน่ะปุ๋ยผมตั้งอยู่ที่นี่ปุ๋ยชีวภาพทั้งนั้นเลยครับ
ค่ะ
เนี่ยทั้งหมดนี้ใส่ปุ๋ยชีวภาพไปสิบกว่ากระสอบแล้ว
อืม คนกินสบายใจ
ครับ
ได้
ผมก็กินเอง
<chuckles>
มันเป็นมานี้นะเรื่องผักนี่นะถ้าหากว่าเราเราฉีดยา แล้วเราปลูกเราฉีดยาเราพาไปขาย ถ้าขายไม่ได้ เราก็เอามากินไม่ได้ทีนี้ทุ่ม
อ่า
ปุ๋ยกระสอบมึงเท่าไหร่ที่ดู
ใช่
ครับ
ค่ะ
เราต้องคิดแค่นั้นกัน
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าเออเอาไปขายให้เพื่อน เพื่อนเขาไม่ซื้อแล้ววันนี้ไม่มีใครซื้อแล้วเอามาแล้วก็ไม่สู้ที่อาหารกินยาเสพยาสารพิษ
อืม ใช่
ครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยอันเนี้ยหนูต้องบอกอธิบดีนะ
ครับ ครับ พันหนึ่งกันได้แน่ ผมก็ว่าจะเหลือห้าร้อยหนึ่งได้แน่ เขามีคนมารับแถวบ้านกันครับแล้วทีนี้เขาสร้างโรงงานแล้วครับ
อืม
โรงงานเขาสร้างอยู่สุราษฎร์สองโรงแล้วตอนนี้
ค่ะ
เขาจะทำน้ำท่อมเนี่ยแบบแบบกาแฟ เออ ซื้อเองต้นนี้สามสิบบาท
ต้นอะไร
เขาเรียกต้นหกกานี อันนี้มันเบี้ยตำนานเขาบอก
เบี้ยตำนานคือ
เบี้ยตำนานเหมือนเราทำงาน
เบี้ยอ๋อ
เอ่อ
เบี้ยบำนาญ
เบี้ยบำนาญครับ
อ่า
ไม้ไผ่นี่ก็เยอะนี่แต่ว่าหน้าฝนนี่มันเนี่ยไม้ไผ่หวานครับเริ่มออกหน่อแล้วมั้งน่ะหน่อนึงนะ
อืม
นู่นนสองสามกอนี่
หน่อไม้ก็กินได้แล้วต้นมันล่ะคะ
ผมก็เอาทำไอ้นู่นทำนี่ บางคนเขามาขอไป ทำข้าวหลามเหนียวกัน โคกหนองนาให้ปลาสามพันตัวอาหารเจ็ดกระสอบ ผมผมถ้าว่าปลาขายได้ผมจะติดป้ายที่บ้าน
อืม
ว่าใครต้องการปลา นิล ปลาดุกปลาหมอพวกนี้
ค่ะ
เขาให้เขาโทรมาแล้วก็ผมจะช้อนของผมนะผมจะมีเอาอาหารหวานแล้วผมจะช้อน
อืม
ช้อน
ช้อนตั้งชั่งกิโลไว้ให้
ครับ
ค่ะ ปลูกพืช
ครับ
เลี้ยงปลาปลูกท่อมมีเลี้ยงสัตว์อย่างอื่นไหมคะไก่วัว
ไก่ ไก่เยอะ
อืม
เพราะว่าเราปล่อยไว้ เป็นร้อยเลย
ค่ะ
ไก่พวกไก่แจ้ไก่อะไร
นี่เขาไปเที่ยวเหรอคะ
ไปเที่ยวนู่นวันเสียงขันอยู่แถวนู่นยัง
อีกห้าปีอ่ะมันเงินมันก็จะมาเป็นกอบเป็นกำวันนี้เราแค่รอผลผลิต
ครับ
ค่ะ หนูจะตามงานโคกหนองนาห้าปีหนูจะได้กินทุกอย่างใช่ไหม
ได้ได้